สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเครื่องเชื่อม Eurox นะครับ เป็นระบบ IGBT Inverter นะครับ ในรุ่น Big Arc Mini 180A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันต่างๆ ในการใช้งานมีอะไรมาบ้างนะครับ มากันที่ปุ่มเปิดเครื่องเนี่ย power จะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสายเชื่อม 1.8 เมตรนะครับ แล้วก็สายกาว 1.2 เมตรนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้นะครับในปุ่มด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวปรับกระแสเชื่อมนะครับ จะเห็นว่าตัวเลขที่เป็น LED ตัวนี้จะแสดงผลอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตัวด้านล่างจะเป็นการเปิดระบบ Art Force นะครับ หรือระบบช่วยให้ลายเชื่อมออกมาสวยงามนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน DIY ที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็สามารถเชื่อมให้ลายเชื่อมสวยได้ แล้วก็ไม่ทำให้ธูปเนี่ยติดกับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่จะมาช่วยเรานะครับ เป็นปุ่ม Art Force นะครับ แล้วตัวนี้นะครับยังสามารถตัดการทำงานเมื่อการทำงานอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยสูงเกินนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันว่ากระแสแอมป์ที่ออกมาเนี่ยกับเครื่องตัวนี้จะออกมาเต็ม 180 จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับหลังที่เราทดสอบเชื่อมแล้วก็วัดกระแสแอมป์ของเจ้าตู้เชื่อม IGBT Inverter Big Arc Mini 180 นะครับ แอมป์เต็มไฟแรงเชื่อมลึกนะครับ ตัวนี้เราวัดออกมาได้อยู่ในช่วงระหว่าง 140 ถึง 150 แอมป์นะครับ ซึ่งถ้าดูจากขนาดของตู้เชื่อมเนี่ยแล้วสามารถเชื่อมกระแสได้ออกมาเต็มแรงขนาดนี้นะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องเชื่อมเลยนะครับ ที่ผมแนะนำให้ช่างมืออาชีพหรือช่างพ่อบ้านแม่บ้าน DIY นะครับ เลือกซื้อใช้นะครับสำหรับท่านใดที่ดูอยู่นะครับ และสนใจสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Eurox และห้างวัสดุก่อสร้างชั้นนำทั่วประเทศครับ